สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ที่สี่ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ครับก็ แดดร่มลมตกนะครับ ก็ยังแดดยังจ้าอยู่ครับแต่ก็ อากาศก็ เย็นลงนะครับตอนกลางวันก็เหมือนเดิมครับสี่สิบองศา นะครับ วันนี้ครับก็จะมาสาธิตวิธีการ ไดหญ้าร่องข้าวนาหยอดนะครับ ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วก็ สาธิตการใช้อีหอบนะครับ <coughs> ที่คลิปที่แล้วนะครับเป็นการใช้อีหอบนะครับ ก็ข้อดีก็ดีอยู่นะครับอีหอบก็คือสามารถ ทำชิด ต้นข้าวได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือเหนื่อยครับ <laughs> แล้วก็ อะไรนะ ต้องใช้พลังงานเยอะนะครับก็ช้านะครับ มาวันนี้ครับผมก็ได้ นำเสนออีกวิธีหนึ่งครับดูครับมีอะไร ที่ที่สองในวันนี้ก็คือนี่แหละครับ ก็เรียกว่า หัวพรวนดินนะครับหัวพรวนดินไดหญ้านะครับอันนี้ผมลองไปแล้วเมื่อกี้นี่ นะครับลองไปรอบสองรอบ ก็ซื้อมาในราคา จาก Lazada นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับอันนี้กว้างสิบเซนนะครับอันนี้ก็กว้างสิบเซน ตัวนี้น่าจะประมาณก็สิบเซนเหมือนกันนะครับน่าจะสิบเซนอยู่นะครับ เอาละครับตัวนี้ผมก็มาพร้อมกับเครื่องตัดหญ้า สี่จังหวะนะครับ แบบข้ออ่อนนะครับข้ออ่อนก็คือเราเวลาเรา จะตัดเราก็ต้อง นะครับมีมือมือจับข้างซ้ายอันนี้ข้างขวาเราก็ต้องบังคับตัวนี้นะครับ ก็สะพายหลังนะครับ สำหรับข้อดีของ เครื่องตัดหญ้าข้ออ่อนก็คือว่าไม่หนักข้างใดข้างหนึ่งนะครับแบบสะพายบ่าแบบข้อแข็งนะครับก็คือว่ามันจะ เราต้องสะพายเฉียงนะครับมันก็หนัก บ่าเราข้างเดียวนะครับอันนี้ก็กระจายไปสองข้างนะครับแต่ว่าหนักแขนครับ เออแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ไอหัวตัดนี่ครับน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะทีเดียวครับหนักมากนะครับ ก็ประมาณสัก แปดกิโลได้นะครับ เฉพาะเฉพาะหัวตัวนี้นะฮะเฉพาะไอหัวตัวนี้นะ แล้วก็มีหลายขนาดนะครับอันนี้เป็นขนาดสิบเซน ซื้อมาในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับรวมค่าขนส่งเจ็ดร้อยเศษๆนี่แหละครับ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนใบมีดให้มันกว้างกว่านี้ได้นะครับตัวนี้ กว้างได้แต่ว่าก็ต้องซื้อมาต้องไปซื้อแหละครับ ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมจะ ทดลองแปลงนี้นะครับ ดูนะครับไม่แทบไม่เห็น ร่องข้าวเลย นะครับอันนี้จะไม่ได้ถ่ายตอนที่ ผมทำนะครับเพราะว่ามาคนเดียว นะครับต้นข้าวก็สูง ต้นข้าวดูครับสูงประมาณ เกือบยี่สิบเซนแล้วครับต้นข้าวน่าจะถึงยี่สิบเซนนะครับแต่ก็ ใบก็อ่อนดีนะครับผมจะลองทำสัก สองสาม ร่องนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังการทำดูครับว่า แบบเป็นยังไงเราจะเห็นร่องข้าวหรือเห็นต้นข้าวหรือเปล่าหรือข้าวจะขาดหมดนะครับเมื่อกี้ลองดูนะครับก็ พอใช้ได้อยู่นะครับ จะลองทำดูนะครับตอนนี้ระยะทางยาวประมาณ ยี่สิบห้าเมตรนะครับ จากหัวจุดท้ายระยะ ยี่สิบห้าเมตร นะครับ เอาลองสัก สองสาม แถวดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าหลัง ทำเป็นยังไงแล้วก็จะ อธิบาย ให้ทราบว่ามันเป็นยังไงครับ ก็ผ่านไปนะครับ ประมาณ ยี่สิบนาทีเศษๆนะครับ ก็พอดีเครื่องมีปัญหานิดหนึ่งก็เลยต้องซ่อมเครื่องด้วยนะครับ ก็มาดูก็ สวยงามดีครับ แต่เนื่องจากว่าแถวร่องข้าวผมมันค่อนข้างกว้างนะครับอย่างแถวนี้นะครับ แถวนี้มันก็เป็นระหว่างแถวนะครับการหยอดระหว่างรอบนะครับมันก็เลย มีที่กว้างมีที่แคบนะครับ อย่างนี้มันก็ เนื่องจาก ใบหัวใบมีดนะครับมันก็ ค่อนข้างจะแคบนะครับสิบเซนนะครับมันก็ไม่ถึงนะครับแล้วก็ สภาพพื้นดินที่ สูงต่ำไม่เท่ากันนะครับก็มีปัญหาทำให้ เวลาทำมามันเราเอียงไม่ได้นะครับเราเอียงใบมีดไม่ได้ถ้าเราเอียง ใบมีดมันก็ จะกินตรงนี้ ใบมีดมันก็จะตัดต้นข้าวเรานะครับ แล้วก็ก็ต้องปล่อยไปนะครับก็ ช่วยลดปริมาณหญ้าลงไปเยอะเลยนะครับ ก็คงจะเหลือหญ้าระหว่าง อยู่ที่แถวนี่ครับ ระหว่างต้นมันนี่ครับอยู่ในแถว เราก็ค่อย หาวิธี มาถอนเอานะครับแต่ว่าเราผมว่า เมื่อเทียบความสะอาดก็คงจะสู้ สู้อีหอบไม่ได้นะครับ อีหอบรู้สึกว่าจะสะอาดกว่าไปดูร่องอีหอบครับ ครับนี่แหละครับร่องอีหอบนะครับ สะอาดกว่านะครับ ก็มี เหลือเฉพาะหญ้าระหว่างแถวนะครับ อยู่ในแถวนะครับไม่ใช่ระหว่างแถวนี่ครับ และหญ้าอยู่ในแถวโอ้นี่อันตรายครับหญ้าใบข้าว ครับค่อนข้างเยอะครับแปลงนี้ ซึ่งผมว่าอีหอบเราก็สามารถ ทำได้ง่ายบังคับง่ายกว่านะครับ <coughs> แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าใช้หัวดายหญ้าเมื่อตะกี้นะครับก็ ดินแห้งๆแข็งๆแน่นๆแบบนี้คงทำไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นดินอ่อนๆก็ทำง่ายครับดิน ชื้นๆนะครับแบบนี้นะครับนิ่มๆนะครับ อันนี้ก็ยังแน่นอยู่นะครับแปลงเมื่อตะกี้ที่ทำก็ เนื้อยังแน่นอยู่ครับ เนื้อดินนะครับไม่ใช่ <laughs> ดินยังแน่นอยู่นะครับ เมื่อดินมันแน่นมันก็จะเต้นกระตักกระตักกระตักไปทำให้เราควบคุมยากนะครับอันนี้แปลงนี้ก็ดินค่อนข้างนิ่มนะครับอันนี้ผมก็ใช้หัวดายหญ้ามานะมาทำครับ ทำก่อนแปลงเมื่อกี้นะครับอันนี้แปลงนี้ ก็ไปได้ดีครับ เนื่องจากดินมันค่อนข้างนิ่มนะครับ มีน้ำซึมมาจากตรงนั้นนะครับ ก็เลยทำได้ดีนะครับแปลงนี้ แต่ว่าถ้าใช้กับ เครื่องตัดหญ้าแบบข้อแข็งสะพายบ่าก็ น่าจะบังคับได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เป็นการ สาธิตเฉยๆนะครับผมก็จะลอง เอาไปติดเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายบ่าข้อแข็งดูนะครับ ในวันที่จะมาทำจริงๆนะครับ ก็คงจะ พรุ่งนี้วันเสาร์ก็ไม่พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์นะครับจะ โอ้ครับไม่ได้แล้วครับเพราะว่าดินมันแข็งเกินไปนะครับคอยดูครับคือว่าคืนนี้ฝนจะตกหรือเปล่า ถ้าคืนนี้ฝนตกก็น่าจะทำได้นะครับเมฆกำลังจะมานะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ยังมีอีกหลาย สองสาม วิธีครับคอยดูครับว่าจะมีวิธีอะไรบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ